ขายหมูแดดเดียวเพื่อไปซื้อช้าง สวัสดีครับผมแจ็คฟิวเจอร์นะฮะรอบนี้ไม่ได้ทำคลิปมานานนะครับนานมากนะครับซึ่งเนื่องด้วยช่วงนั้นก็ไม่มีเวลานะครับเดินทางตลอดแต่ตอนนี้อยู่บ้านตลอดแจ็คได้เกริ่นไว้ว่าขายหมูแดดเดียวเพื่อมาซื้อช้างโอ้ช้างใหญ่เบ้อเร่อนะครับ ใหญ่จริงๆเนี่ยใหญ่จนทุกคนต้องร้องโอ้ว้าว กับเจ้าตัวนี้ครับ อะไรเอ่ยข้างหลังกล่องใหญ่ๆนะครับใหญ่ๆตัวนี้ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเจ้าตัวอะไร ตัวใหม่ล่าสุดของแจ็คนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับแทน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 เห็นชัดปะเห็นชัดปะ Fantom 7ช้างไหมครับช้างไหมขายหมูแดดเดียวเพื่อซื้อช้างนะครับ Roland New Fantom 7นะครับ แจ็คฟิวเจอร์นะครับ โอ้โห ดูกล่องครับ หนักมาก นะฮะ Fantom 7ก็เท่ากับ76 คีย์นั่นเอง ไม่รอช้าอยู่ใหญ่ดูซิช้างตัวข้างในจะเป็นยังไงนะครับ แกะ
นะครับนี่ทำไม โอ้ โห เอาหลานไอ้แฝดนะครับน้องไฟมาช่วยรีวิวหน่อยงอแงไม่มาห่วงเล่นกับพี่เขาทำคนเดียวเลยเหงาคนเดียวนะเหงามาทั้งเดือนแล้วนะครับเดือนหน้าหวังว่าจะดีขึ้นนะครับทุกท่าน ชาวดนตรีทุกคนเป็นกำลังใจสู้ๆไประวังมือนะครับ กินไก่เนี่ยเดี๋ยวได้กินไก่แน่นะครับปั๊บเอาละ เอาเฟรมทำโอ้โหนี่ ช้างไม่ออกไง ไม่กล่องมีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างวะ มีกระดาษ ต้องมีอยู่แล้ว อันนี้อะไร นี่ โอ้โห สายมาตรฐานมากเลยนะครับสาย AC นี่โอ้โหหนักกันนะ นี่ เอาละครับช้างออกมายังไง โอ้ยหนักมากครับหนักจริงเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวจะล่วงซะ นี่ไม่ทันเล่น โอ้ย ผู้ช่วยไม่อยู่ อึ๊บ นี่ค่อยๆค่อยๆ กระแทกไม่ได้เดี๋ยวร้อง ในกล่องมีอะไรบ้างเอ่ย นะครับหลักๆ โอ้ย ปกติ 4-5 ตัวบนเวทีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆชาวคณะก็บ่นกันอยู่แล้ว อันนี้หนัก นะครับ ก่อนที่จะแกะเจ้าตัวเนี้ย ดูซิว่าในกล่องเขาแถมอะไรมาให้มั่ง เมื่อกี้สายเนาะสาย AC แล้วก็ ในนี้ โอ้ย ติด โห safe มาอย่างดีเลยครับ safe แกะยากเลย โอ้ อ้อ ในนี้ก็จะมีคู่มือวิธีการใช้นะครับ ปกตินะครับ ของทุกรุ่นอยู่แล้วนะฮะ สำหรับ Roland New Fantom 7 นะครับ ในกล่องก็ไม่มีอะไร อ่ะ วางไว้ โฟมออก ข้างนี้ ทิ้งไป พาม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 ช้างครับ ขายหมูแดดเดียวเพื่อมาซื้อช้างตัวนี้ นะครับ โอ้โห สุดยอด นี่ Roland New Fantom 7 นะครับ สวยงามมากนะครับ โอ้โห ดูช่องแต่ละช่องนะครับ pot แต่ละ pot นะครับ น้ำหนัก ประมาณ 16-17 โลได้มั้ง นะครับ ยาวใหญ่มากนะครับ ส่วน วิธีการใช้ต่างๆนะครับ เสียงต่างๆนะครับ แล้วก็วิธีการผสมเสียงแล้วก็เสียงโรงงานต่างๆ เดี๋ยวแจ็คจะรีวิวให้ทุกท่านได้ชมได้ฟังกัน ในคลิปต่อไปนะครับ กับดนตรีพอดีคำกลับมาแล้วขอกลับมาแล้วดนตรีพอดีคำรู้สึกว่าคอนเทนต์นี้จะยาวหน่อย กับเจ้าช้างตัวนี้นะครับ เดี๋ยวนี่หน่อย นี่ เป็นไง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับ กับการเปิดกล่องเจ้าช้างตัวนี้นะฮะขายหมูแดดเดียวเพื่อซื้อช้างตัวนี้ New Fantom 7เดี๋ยวเจอกันคลิปรอบหน้านะครับ คอยติดตาม บ๊ายบาย ช้าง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 